ต้องบอกว่าทางด้านของสาวคนใหม่ค่ะออกมาเผยสถานะกับ พีเค ปิยวัฒน์นะคะว่าอยากเป็นผู้นำสติฝ่ายชายค่ะแล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่เคียงข้างเธอยอมรับนะคะว่ามีลูกสาวแล้ว1คนค่ะหลายคนจับตามองนะคะสำหรับความรักครั้งใหม่ของ พีเค ปิยวัฒน์ที่ได้มีการโพสต์รูปสาวปริศนานะคะมีการสวมเสื้อข้อความบอกว่า I'm not Jolie หรือแปลได้ว่าฉันไม่ใช่โจลี่นะกระทั่งต่อมาค่ะเพจดังก็เผยว่าแฟนใหม่ พีเค คนนี้เนี่ยชื่อว่ามิเรียนเป็นเจ้าของบริษัทน้ำมันมะพร้าวที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นสาวที่เพิ่งคุยกันแล้วก็ลงทุนจ้างช่างแต่งหน้ามาเลยผู้หญิงคนนี้นะคะเพราะรู้ว่าจะมีข่าวเกิดขึ้นแล้วล่าสุดทางด้านของมิเรียสุเดชาค่ะอดีตเนี่ยเธอเคยประกวดนางงามเวทีดังก็เลยออกมายอมรับตรงๆว่าเธอนี่แหละคือสาวคนที่อยู่ในข่าวกับ พีเค ปิยวัฒน์เพิ่งเริ่มสานสัมพันธ์ได้เพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้นแล้วก็ยังบอกว่าตอนนี้ค่ะเป็นผู้นำสติให้กับ พีเค แล้วอีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาไม่ควรจะอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็ยอมรับด้วยว่าเนี่ยมีลูกแล้วแน่นอนค่ะว่าทางด้านของสาวมิเรียนเนี่ยเป็นสาวสวยลูกครึ่งไทยเดนมาร์กค่ะเล่าว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยรู้จักกันมาสัก 7-8 ปีแล้วแหละจากทางครอบครัวคนนั้นคนนี้แนะนำให้รู้จักซึ่งตัวเราเองก็มีลูกแล้วแต่ว่าโสดนะสามีเสียชีวิตตั้งแต่ลูกได้ประมาณ1เดือนแล้วตอนที่สามีเสียเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ไหวนะคะเราพักผ่อนน้อยดื่มเยอะก็เลยเห็นภาพความทรงจำเดิมๆก็เลยเข้าใจ พีเค เราเนี่ยรู้สึกว่าเขาแบบน่าเห็นใจนะเขาอ่านข่าวเขาก็รู้สึกผิดนะเราเลยบอกเขาว่าเขาต้องเปลี่ยนเลยให้ลูกเนี่ยอยู่กับคุณตาเธอเลยบินมาจากเชียงใหม่นะคะไปพัทยาแต่ไม่ได้ไป2คนนะคะอย่างที่ในข่าวอย่างที่ในภาพเห็นเนี่ยไม่ใช่ไปกันหลายคนเขาบอกอยากใช้ชีวิตปกติเขาไม่มีเพื่อนใครก็ เหมือนว่าใครก็ไม่อยากให้เขาแบบไม่อยากให้เจอเขาอะนะคะมิเรียนก็เลยเผยว่าสถานะระหว่างตัวเองกับพีเคตอนนี้ก็เข้าใจเขาแหละเพราะว่าผ่านการสูญเสียสามีมาแล้วแล้วก็เวลาเราอยู่ด้วยกันเราคุยกันหัวเราะกันมีความสุขไม่ได้มีแผนอนาคตนะแต่ตอนนี้ happy มากซึ่งพอมาถึงจุดที่สามีเสียเนี่ยคือเราก็ไม่ได้รอละเรา enjoy ใครเรียกอะไรไม่รู้แหละความสัมพันธ์เนี่ยแต่เราอยากเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกสาวว่าถ้ามีความสัมพันธ์เนี่ยมีความรักที่ดีกับคนนึงเนี่ยเขาจะเห็นเป็นแบบนั้นเขาโตมากับตากับยายเราก็อยากมีตรงนั้นให้ลูกเห็นนะคะเธอก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เล่าให้ฟังได้คือเจอครอบครัวพี่พีเคแล้วซึ่งครอบครัวเขาเองเนี่ยก็เป็นห่วงพีเคในเรื่องของการเสียใจในเรื่องของการดื่มซึ่งเราบอกไปแล้วว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะช่วยดูให้ถ้าถามว่าจะดูแลเขายังไงข่าวเขารอบด้านขนาดนี้คือเราเองเคยเจอปัญหาแล้วก็รู้แล้วว่าในวันที่เราเจอปัญหาเนี่ยขอแค่มีคนคนเดียวที่เปลี่ยนเรื่องเศร้าให้เป็นเรื่องสนุกมันแค่นั้นเลยค่ะง่ายๆธรรมดา มันไม่ได้มีอะไรยากเลย แค่เราทำให้เขาหัวเราะได้ เราเองก็มีความสุขมันแค่นั้นเลย ซึ่งสถานะความสัมพันธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าใครจะเรียกหรืออะไรก็แล้วแต่เธอไม่ได้ซีเรียสค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ